สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ค่ำคืนที่มืดมิดกับ Dark Night คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากคุณนที ชายหนุ่มที่ย้ายมาเช่าบ้านไม้หลังหนึ่ง ในซอยเปลี่ยวที่แทบไม่มีคนอาศัย บ้านหลังนั้นดูเงียบสงบจากภายนอก แต่กลับมีเสียงบางอย่างอยู่เหนือศีรษะเขาทุกคืน เสียงที่ไม่ควรมี เสียงที่ไม่ควรได้ยิน จากฝ้าเพดานที่ไม่มีใครเคยเปิด คุณนทีเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนั้นเขากำลังหาบ้านเช่าใกล้ที่ทำงานใหม่ เป็นช่วงที่เขาเพิ่งลาออกจากบริษัทใหญ่ แล้วมารับงานประจำที่ออฟฟิศเล็กๆ ย่านฝั่งธน ด้วยเงินเดือนที่ลดลงไปพอสมควร เขาจึงต้องรัดเข็มขัดและหาที่อยู่ที่ค่าเช่าไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน บ้านที่เขาเจออยู่ในซอยเล็กมาก ซอยนั้นไม่มีไฟถนน ไม่มีร้านค้า ไม่มีอะไรเลย มีบ้านอยู่แค่ไม่กี่หลัง และส่วนใหญ่ก็ปิดเงียบเกือบทั้งวัน บ้านที่เขาไปเช่าเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังเล็กๆ ตัวบ้านยกพื้นสูง มีใต้ถุนโล่งๆ ฝุ่นจับ ดูเก่าแต่ยังอยู่ในสภาพที่พอจะอยู่อาศัยได้ เจ้าของบ้านเป็นลุงคนหนึ่ง อายุประมาณ หกสิบ กว่าๆ พูดน้อยไม่จุกจิก และไม่ถามอะไรเยอะ ลุงบอกเพียงว่า อยู่ได้ก็อยู่ อย่าซ่องอะไรเอง อย่าเปิดฝ้า แล้วก็อย่าขึ้นชั้นบนถ้าไม่จำเป็น นทีฟังแล้วก็ขำในใจ คิดว่าคงเป็นข้อห้ามแบบคนแก่ๆ ที่กลัวของในบ้านพัง หรือไม่ก็ฝ้าใกล้จะร่วง เขาอยู่ชั้นล่างเท่านั้น มีห้องนอน ห้องน้ำ และห้องครัวเล็กๆ เฟอร์นิเจอร์พื้นฐานก็ยังพอมี เหลือแค่หาเตียงกับที่นอนมาเพิ่มเอง คืนแรกที่เขาย้ายเข้าไป ทุกอย่างดูปกติดีแม้จะเงียบไปหน่อย นทีเปิดพัดลม นอนอ่านหนังสือ แล้วก็ปิดไฟเข้านอนประมาณห้าทุ่มกว่า แล้วตอนที่เขากำลังจะหลับ เสียงแรกที่เขาได้ยินคือ กึก กึก เสียงเคาะเบาๆสองครั้ง เหมือนเอาไม้เคาะแผ่นไม้ ดังลงมาจากด้านบนของฝ้าเพดาน เขาลืมตาขึ้นในทันที นอนนิ่งรอฟังต่อ แต่ก็ไม่มีเสียงอื่นตามมาอีก นทีพยายามปลอบใจตัวเองว่า คงเป็นไม้ลั่นจากการหดขยายของเนื้อไม้ หรือไม่ก็แมวหรือหนูวิ่งผ่าน แต่ในใจลึกๆ กลับรู้สึกแปลก เพราะเสียงมันไม่ได้แผ่วหรือกระจาย มันดังชัดเป็นจุดเดียว เหมือนมีใครยืนอยู่บนฝ้าแล้วเคาะลงมาเฉพาะที่ตรงนั้น คืนที่สอง เขาเปิดพัดลมนอนอีกครั้ง คราวนี้พอเที่ยงคืน เสียงก็กลับมาอีก กึก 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 สามครั้ง จังหวะชัดเจน เหมือนกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง นทีลองเปิดไฟ เดินออกมาดูรอบบ้าน แต่ก็ไม่เจอใครหรือสัตว์อะไรเลย เขายืนพิงกำแพงเงียบๆ มองขึ้นไปยังฝ้าห้องนอน แล้วก็สังเกตเห็นบางอย่าง แผ่นฝ้าด้านในสุด ใกล้มุมห้อง มีรอยสีซีดเป็นวงกลมขนาดใหญ่ เหมือนเป็นฝาทางขึ้นที่เคยถูกเปิดมาก่อน แล้วถูกปิดไว้แบบไม่เรียบร้อยนัก เขาเริ่มสงสัยว่าข้างบนมีอะไร แต่เขาก็ยังไม่กล้าแตะต้องอะไรตามที่ลุงเจ้าของบ้านเตือนไว้ จึงได้แค่ขยับที่นอนห่างออกมาจากบริเวณนั้น พยายามนอนหลับให้ได้ แม้ในใจจะเริ่มไม่สบายใจ แต่ก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า อาจเป็นเสียงจากโครงสร้างบ้าน หรือสัตว์ที่หลบอยู่เหนือฝ้าแค่ชั่วคราว แต่เขาคิดผิด คืนที่สามเสียงไม่ได้มาแค่เคาะแล้ว มันเริ่มมีเสียงลาก ครืด ครืด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากผ่านฝ้าช้าๆ จากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง นทีเริ่มใจไม่ดี เขาแน่ใจว่าเสียงแบบนี้ไม่ใช่สัตว์ตัวเล็กๆ แน่นอน เพราะเสียงมันหนักและเคลื่อนที่ชัดเจน และตอนที่เขาเงยหน้าขึ้น แสงจากโคมไฟหัวเตียง สะท้อนบางอย่างบนฝ้าเพดาน เงาดำลางๆ คล้ายร่างคนกำลังเคลื่อนไหวเหนือศีรษะเขาช้าๆ เขานอนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้ากระพริบตา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ร่างกายหนักเหมือนถูกกดไว้กับเตียง เสียงนั้นยังคงอยู่ ครืด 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 แล้วก็หยุดไปในที่สุด แต่นทียังนอนไม่หลับ เขาจ้องมองฝ้าเพดานทั้งคืน รอให้แสงจากหน้าต่างบอกว่าเช้าแล้ว
หลังจากคืนนั้น คุณนทีเริ่มไม่กล้าอยู่คนเดียวในบ้าน เขาโทรหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อเติ้ลเล่าเรื่องเสียงแปลกๆให้ฟัง ตอนแรกเติ้ลก็หัวเราะ แต่พอฟังรายละเอียดแล้วก็บอกว่า งั้น คืนนี้เดี๋ยวเราไปนอนเป็นเพื่อนก็ได้ คืนนั้นเติ้ลมาพร้อมเสื่อกับหมอน เขานอนที่พื้นใกล้เตียงนที ทั้งคู่ดูหนังด้วยกัน แล้วก็ดับไฟนอนตอนประมาณห้าทุ่มกว่า ทุกอย่างเงียบสนิท จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน สิบเจ็ด นาที เสียงเดิมกลับมาอีกครั้ง กึก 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 เติ้ลหันขวับมามองทันที เฮ้ย แก ได้ยินใช่ไหม นทีพยักหน้า ทั้งคู่ลุกขึ้นนั่งเงียบๆ จ้องมองไปที่ฝ้าเพดาน เสียงเคาะเงียบไปสักพัก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียง ครืด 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 เสียงลากชัดเจน จากมุมซ้ายของฝ้าไปยังมุมขวา เติ้ลกระซิบเบาๆ นั่นไม่ใช่หนูแล้วนะ เสียงลากหยุดตรงกลางฝ้าเหนือหัวนาทีพอดี แล้วทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบที่บีบคั้น เติ้ลเริ่มมองหาอะไรบางอย่าง แล้วก็หยิบไฟฉายจากกระเป๋า เดี๋ยวลองส่องดูว่ามีรอยอะไรไหม เขาค่อยๆยืนขึ้น เปิดไฟฉายแล้วส่องขึ้นไปยังฝ้าเพดาน แสงไฟฉายสะท้อนแผ่นฝ้าสีขาวหม่น ไม่มีรู ไม่มีช่อง ไม่มีรอยรั่ว แต่มีบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ถึงกับนิ่งไปทันที กลางแผ่นฝ้ามีรอยนิ้วมือสีดำสองข้าง กดอยู่บนแผ่นฝ้า หันเข้าหาห้องด้านล่าง เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่เหนือฝ้าแล้ววางมือทาบลงมา นิ้วทั้งห้าเรียวยาวเหมือนของคน แต่กลับดูไม่ปกติ เติ้ลกลืนน้ำลาย หรี่ไฟฉายลงแล้วพูดเสียงเบา นี่มันรอยใหม่ยังเปียกอยู่เลย นาทีมองตาม ใช่ มันเปียก เปียกเหมือนคราบดิน คราบโคลน หรืออะไรที่เหนียวเหนะ เขาไม่กล้าพูดอะไร ขนลุกตั้งแต่ต้นคอจดปลายเท้า ทั้งห้องเงียบอีกครั้ง แต่เงียบได้ไม่ถึงสิบวินาที ตุ้ม เสียงกระแทกจากด้านบนดังเหมือนของหนักตกใส่ฝ้า เตินถึงกับสะดุ้งถอยหลัง นาทีรีบลุกไปเปิดไฟทั้งห้อง แล้วทั้งคู่ก็ยืนอยู่กลางห้อง ใต้ฝ้าที่เงียบสนิท ไม่มีรอยแตก ไม่มีฝุ่นตก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นาทีตัดสินใจโทรหาลุงเจ้าของบ้านทันที ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าแล้ว แต่เขาไม่สนแล้วว่ามันจะดึกแค่ไหน ปลายสายรับช้าหน่อย เสียงลุงงัวเงียปนหงุดหงิด มีอะไรจะย้ายออกเหรอ นาทีบอกเสียงตื่นตื่นว่า ลุงครับ มีเสียงคนอยู่บนฝ้า มันมีรอยมือ มีเสียงเดิน เสียงลากของ ผมกับเพื่อนด้วยกัน ได้ยินทั้งคู่ ลุงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่แห้งเย็นมาก ไม่ได้มีใครอยู่บนนั้นหรอก ลุงบอกแล้วไง อย่าเปิดฝ้า อย่าขึ้นไป นาทีถามกลับทันที แล้วมันคืออะไรครับ ทำไมถึงมีเสียงแบบนั้นทุกคืน ลุงเงียบอีกครั้ง ก่อนพูดสั้นๆว่า ก็เพราะมันไม่อยากให้คนอยู่ใต้มันไง แล้วสายก็ตัดไป ปล่อยให้นาทีถือโทรศัพท์นิ่งๆอยู่กลางห้อง เติ้ลมองหน้าเพื่อน เอายังไงดีวะ จะอยู่ต่อไหม นาทีไม่ตอบ เขาเองก็ยังไม่รู้คำตอบเหมือนกัน แต่สิ่งที่เขารู้แน่ๆตอนนั้นคือ มันยังไม่จบ
หลังจากคืนนั้น เติ้ลขอกลับไปนอนที่คอนโดตัวเอง เขายอมรับตรงๆว่าไม่อยากเจอเสียงแบบนั้นอีก นทีเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่าควรจะอยู่ต่อไปหรือไม่ แต่ด้วยเหตุผลเรื่องเงินและการย้ายบ้านที่ลำบาก เขาจึงตัดสินใจลองอยู่อีกสักคืน เพื่อให้แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เขาพยายามคิดว่า อาจมีใครแอบขึ้นไปอยู่บนฝ้า หรือเป็นพวกติดยา คนเร่ร่อน แอบเข้ามาหลบข้างบน ถึงแม้จะไม่มีช่องทางชัดเจนให้ปีนขึ้นไปก็ตาม วันรุ่งขึ้น เขาเลยตัดสินใจซื้อกล้องเล็กๆ แบบอินฟราเรดจากร้านออนไลน์ เป็นกล้องขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ มีแสงอินฟราเรดสำหรับใช้ในที่มืด และสามารถเชื่อมต่อมือถือเพื่อดูสดได้ เขาเอากล้องไปวางไว้บนตู้เสื้อผ้า เงยหน้าขึ้นถ่ายตรงไปยังฝ้าที่มักมีเสียง จากนั้นก็เปิดแอปไว้ รอดูภาพจากมือถือ ก่อนจะปิดไฟนอนตามปกติ โดยปล่อยกล้องไว้ทำงานในความมืด เวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืน ฝ้ายังคงเงียบไม่มีเสียงใด ๆ จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน สิบเก้า นาที จู่ๆ ภาพจากกล้องก็กระตุกเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างบังแสงอินฟราเรดชั่วคราว นทีขมวดคิ้ว เพ่งมองหน้าจอ แล้วก็เห็นบางสิ่งที่แทบทำให้มือสั่นจนมือถือหล่น บนหน้าจอสีเทาหม่น มีเงาดำเลื่อนผ่านเหนือกล้อง เลื่อนจากซ้ายไปขวาช้าๆ เป็นเงาที่ไม่มีรูปร่างชัดเจน แต่เหมือนมีแขน มีขา เหมือนร่างคน แต่มืดสนิท ไม่มีรายละเอียด เขากัดฟันแน่น พยายามไม่ตกใจ แล้วเปิดไฟห้องทันที ภาพจากกล้องว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่บนนั้นอีก นทีเดินออกจากห้องไปหยิบบันไดพับที่วางไว้ข้างตู้เย็น แล้วค่อยๆ ตั้งบันไดใต้ฝ้าที่มีรอยฝาถ่างขึ้น เขายังจำคำลุงได้ที่บอกว่าอย่าเปิดฝ้าเด็ดขาด แต่เขาไม่ไหวแล้วจริงๆ ต้องการคำตอบให้ตัวเอง มือของเขาสั่นน้อยๆ ขณะยกฝาเปิด กลิ่นอับเก่าพุ่งลงมาแทบจะทันที เป็นกลิ่นอับชื้น ปนกลิ่นไม้เก่าๆ แต่ไม่ใช่กลิ่นซากสัตว์อย่างที่เขาคิดไว้ เขาส่องไฟฉายขึ้นไป เห็นโครงไม้เก่า ฝุ่นหนา และเศษใบไม้ที่ปลิวเข้าไป แต่ไม่มีร่องรอยของคนหรือสิ่งของใดๆ จนกระทั่งสายตาเขาไปสะดุดกับบางอย่าง ที่ปลายสุดของช่องใต้หลังคา มีผ้าขาวเก่าๆ พาดอยู่กับไม้คาน เหมือนชุดบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้นานแล้ว มันแห้งกรอบและเริ่มหลุดร่อนเป็นเส้น เขาพยายามเพ่งดูให้ชัด แล้วจู่ๆไฟฉายในมือก็กระพริบดับไปดื้อๆ พร้อมกับเสียง ครืด เสียงลากจากด้านในใต้หลังคา ไกลเข้ามาเรื่อยๆ นทีรีบปิดฝากระโดดลงจากบันได ใจเต้นแรง เหงื่อออกเต็มแผ่นหลัง
เขาไม่ได้นอนทั้งคืน เปิดไฟทั้งบ้าน นั่งอยู่ตรงโซฟา ถือมีดครัวไว้ข้างตัว เหมือนคนเสียสติ เช้าวันถัดมา เขาตัดสินใจไปที่วัดใกล้บ้าน นั่งคุยกับพระรูปหนึ่งที่ดูใจดีและเงียบขรึม พระท่านฟังเงียบๆ แล้วพูดเพียงว่า บ้านเก่าบางหลังไม่ได้มีแต่คนที่อยู่มาก่อน แต่อาจมีบางสิ่งที่เคยถูกบูชามาก่อน แล้วถูกลืมไปนทีถามว่าท่านหมายถึงอะไร พระตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ลองหาทางขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านเถิด ดูให้ดีว่ามีอะไรเคยถูกตั้งไว้บนนั้น คืนนั้นนทีตัดสินใจฝืนใจขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน แม้ฝุ่นจะหนา กลิ่นจะอับ และบรรยากาศจะอึมครึม เขาค่อยๆเปิดประตูห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบันได ภายในห้องมีแต่ตู้เก่าๆ โต๊ะไม้พังๆ และหิงบูชาเล็กๆ ที่วางอยู่มุมห้อง บนหิงมีแจกันร้าวๆ ธูปเก่าไหม้เกือบหมด และเศษผ้าสีขาวซีดพันเป็นลายรำวางไว้ข้างๆ เหมือนเป็นของที่เคยใช้ในพิธีบางอย่าง และถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแลต่อ นทีก้มลงดูใต้หิง ก็พบกับตลับไม้เล็กๆ ถูกเก็บไว้อย่างลวกๆ ด้านในมีกระดาษสาปแช่ง เขียนด้วยหมึกแดงจางๆ ข้อความบางส่วนยังอ่านได้ว่า หากข้าได้ไม่รำอีก อย่าให้ผู้ใดอยู่ใต้ข้าเป็นสุข เขาแทบจะล้มลงกับพื้น ตอนนั้นถึงรู้ว่าเสียงที่ได้ยินไม่ใช่ของคน แต่เป็นของบางสิ่งที่เคยถูกเชิญขึ้นมา แล้วไม่มีใครส่งกลับลงไป
หลังจากพบของในห้องชั้นสอง นทีเริ่มประติดประต่อได้บางอย่าง ทุกอย่างในบ้าน ตั้งแต่เสียง รอยมือ ไปจนถึงการที่เจ้าของบ้านบอกว่า อย่าเปิดฝ้า มันไม่ใช่เพราะบ้านทรุดโทรม แต่เป็นเพราะบางสิ่งที่อยู่บนนั้นไม่ต้องการให้ใครอยู่ข้างใต้มันอีกแล้ว เขาเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ในบ้านหลังนี้คือการล้ำเส้นของสิ่งที่เคยถูกบูชา บางอย่างที่ถูกตั้งไว้สูง ถูกอธิษฐานให้คนกราบ มองขึ้นหา ไม่ใช่นอนใต้เท้าหรืออยู่ล่างกว่า เขาเริ่มมีอาการปวดหัวเฉียบพลัน โดยเฉพาะเวลานั่งอยู่ใต้จุดที่มีเสียงบ่อยๆ เหมือนถูกกดทับ เหมือนมีอะไรหนักๆ วางอยู่บนหัวตลอดเวลา และที่แย่ที่สุดคือ เสียงไม่ได้มาแค่ตอนกลางคืนอีกต่อไป ตอนกลางวัน ตอนที่เขานั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ เสียงก็ยังคงดัง แผ่วเบา ลากยาว และใกล้ลงเรื่อยๆ เขาพยายามหาทางออก แต่เหมือนบางอย่างไม่ยอมให้เขาออกจากบ้านง่ายๆ วันหนึ่ง เขาแพ็คของใส่กระเป๋า ตั้งใจจะไปอยู่หอชั่วคราว แต่พอเปิดประตูบ้านออกมา เขากลับรู้สึกเหมือนอากาศหนักขึ้นผิดปกติ หายใจไม่ออก ขาไม่มีแรง มือเย็นเฉียบ เขาทรุดลงตรงหน้าบ้าน แล้วก็รู้สึกได้ว่า เสียงเคาะนั้นไม่ได้อยู่แค่บนฝ้าแล้ว แต่มันกำลังตามลงมา กึก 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 จากเพดานห้องมาสู่ฝาผนัง จากผนังมาใกล้หู เหมือนมันกำลังไต่ลงมา ช้าช้านาทีหันไปมองรอบตัว บ้านทั้งหลังนิ่งสนิท เงียบ แต่ไม่สงบ เขารีบโทรหาเติ้ลอีกครั้ง เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เติ้ลเงียบไปพักใหญ่ ก่อนพูดเสียงจริงจังว่า มันไม่ใช่เรื่องบ้านธรรมดาแล้ว แกต้องเอาของบนหิ้งไปทำบุญ ไปปลดปล่อยมันออกไปจากตรงนั้น นาทีลังเลอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายก็ยอมไปวัดอีกครั้ง คราวนี้เขานำตลับไม้ ชุดผ้าขาว และเศษของที่อยู่บนหิ้งไปด้วย พระรูปเดิมที่เคยสนทนาด้วย รับของไว้โดยไม่พูดอะไร เพียงแต่สวดอยู่เกือบ สิบห้า นาที ก่อนจะพูดเพียงว่า ในนี้มีคำอธิษฐานฝังอยู่ คนที่เคยใช้ห้องนั้นเคยรำให้เจ้าเก่าบางตน แล้วถูกลืม ถูกทิ้งไว้กลางอากาศ ไม่มีใครส่งกลับ ไม่มีใครเรียกคืน เลยต้องวนเวียนอยู่แบบนี้ ไม่สูง ไม่ต่ำ ค้างอยู่ที่ฝ้า นาทีฟังแล้วขนลุก เพราะคำพูดค้างอยู่ที่ฝ้า ตรงกับตำแหน่งที่เสียงเคาะเคยดังเต๊ะเป๊ะ พระให้เขาช่วยจุดธูปสามดอก ตั้งจิตขอขมา และกล่าวคำปลดปล่อย นาทีทำตาม แม้จะไม่รู้ว่าเชื่อมากแค่ไหน แต่ขณะกล่าวคำสุดท้าย จู่ๆก็มีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านจากด้านหลัง ทั้งที่เขายืนอยู่ในศาลาเปิดโล่ง พระยิ้มเล็กน้อย ก่อนพูดเสียงแผ่วว่า อาจมีบางสิ่งยอมลงแล้วก็ได้ นาทีกลับมาบ้านในคืนนั้น รู้สึกว่าอากาศภายในเบาขึ้นเล็กน้อย กลิ่นอาบที่เคยมีจางลง เสียงฝ้าก็เงียบไป เขากล้าปิดไฟนอนครั้งแรกในรอบหลายวัน และคืนนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย ไม่มีเสียงลาก ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีรอยมือ เขาหลับสนิท ตื่นเช้าขึ้นมาเหมือนคนใหม่ เขาตัดสินใจจะย้ายออกในสัปดาห์ถัดไป ไม่ใช่เพราะยังกลัว แต่เพราะเขาไม่อยากอยู่ในที่ที่เคยมีใครถูกลืมอีกต่อไป ก่อนออกจากบ้าน เขาเดินขึ้นไปชั้นสองอีกครั้ง ห้องเดิม หิ้งเดิม ตอนนี้ว่างเปล่า เหลือเพียงรอยฝุ่นบนไม้ และบนผนังมีรอยนิ้วมือห้านิ้ว จางๆ ลากยาวจากขอบหิ้งลงมาถึงพื้นห้อง เหมือนบางสิ่งได้จากไปแล้วจริงๆ แต่ไม่ได้จากไปทางประตู มันคลานลงมาแล้วหายไป หลังย้ายออกจากบ้านหลังนั้น นทีพยายามไม่คิดถึงมันอีก เขาย้ายไปเช่าห้องเล็กๆ ใกล้สถานีรถไฟฟ้า ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เข้าใกล้ซอยเปลี่ยว หรือบ้านไม้เก่าๆอีก แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เขายังหาคำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ คือช่วงคืนสุดท้ายก่อนจะย้ายออก หลังจากที่เขารู้สึกว่าบ้านกลับมาเงียบ และทุกอย่างดูสงบลงแล้ว เขานั่งจัดของอยู่ในห้องนั่งเล่น และกะจะเก็บกล้องอินฟราเรดที่เคยใช้ถ่ายขึ้นฝ้า พอเปิดดูย้อนหลังแบบไม่ได้ตั้งใจ เขาก็เจอบางสิ่งที่ทำให้มือเย็นเฉียบอีกครั้ง มันเป็นคลิปจากคืนก่อนหน้า ในช่วงเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสอง นาที ภาพในกล้องนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อเขาเพ่งดูดีๆ ตรงมุมซ้ายบนของฝ้าเพดาน มีรอยแยกเล็กๆปรากฏขึ้น ช้าๆทีละนิด เหมือนฝ้าโดนแรงจากด้านใน ค่อยๆดันออกมา จากนั้นมือเรียวยาวสีดำซีดก็เลื่อนออกมาช้าๆ เหมือนกำลังเปิดฝ้าจากด้านในลงมา นิ้วทั้งห้าขยับช้าๆ ก่อนที่เงาใบหน้าเลือนรางจะโผล่พ้นรอยแยกนั้น ไม่มีตา ไม่มีจมูก แต่เหมือนกำลังมองตรงมาที่กล้อง แล้วปากของมันก็ยิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ค่อยๆเปิดออกช้าๆ ราวกับรู้ว่ากล้องจับภาพมันอยู่ แล้วภาพก็ดับไปในทันที นทีไม่แน่ใจว่าไฟดับเองหรือกล้องถูกบางอย่างปัดตก เขารีบลบคลิปนั้นทันที แต่ใบหน้ายิ้มของมันฝังอยู่ในหัวเขามาจนถึงวันนี้ แม้พระจะบอกว่ามันยอมลงแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันไปที่ไหน กลับคืนสู่ที่ที่ควรอยู่แล้วจริงหรือยัง หรือเพียงแค่ลงมาจากฝ้าเพื่อมองหาที่ใหม่เท่านั้น และถ้าคืนนี้คุณนอนอยู่ใต้เพดาน แล้วได้ยินเสียง กลึก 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 จากข้างบนที่ไม่มีใครอยู่ บางทีมันอาจเริ่มมองหาคุณก็ได้ คืนนี้ถ้าคุณนอนอยู่คนเดียวในห้อง แล้วเงยหน้ามองฝ้าเพดาน แล้วรู้สึกว่ามันกำลังมองกลับมา บางทีคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียวมาตั้งแต่แรก ท่านผู้ฟังครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดความมืดของ Dark Night แล้วพบกันในคืนหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ